เรื่องเล่ากลางทะเลสาบสงขลา ปลากะพงสามน้ำกับชีวิตชาวประมงเกาะยอ ภาพชาวประมงสองคนกำลังจับปลาตัวใหญ่ขึ้นจากอวน ภาพการ์ตูน ผู้ชายถือปลาตัวใหญ่ และอีกคนกำลังใช้ตะข่ายดักจับสัตว์น้ำ พื้นดินเราน้อย เราเลยต้องหากินกับน้ำ เสียงดังฟังชัดของประธานวิสาหกิจชุมชนรักเกาะยอ ที่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับปัญหาของพื้นที่ และวิถีทำกินของชาวประมงเกาะยอ ปลากะพงสามน้ำ ทะเลสาบสงขลา วัตถุดิบขึ้นชื่อและได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Indication GI เพราะนอกจากจะขึ้นชื่อในแง่ของรสชาติ เนื้อแน่น นุ่มลิ้น ไม่มีกลิ่นคาว แล้วยังได้ชื่อว่าเป็นปลากะพงสามน้ำ เพราะถูกเลี้ยงในทะเลสาบสงขลา แหล่งบรรจบของน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นที่ต้องการและกลายเป็นวัตถุดิบที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน พระสยาม BOT Magazine ขอพาท่านผู้อ่านทุกท่านไปรู้จักกับวิสาหกิจชุมชน กลุ่มรักเกาะยอ กลุ่มผู้เลี้ยงปลากะพงสามน้ำ จังหวัดสงขลา ที่จะมาบอกเล่าถึงความเป็นมา ปัญหา และทางออกที่ตอบโจทย์ของพวกเขา ผ่านโครงการแลกเปลี่ยนข้อมูลเศรษฐกิจ และธุรกิจระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.กับภาคธุรกิจ Business Liaison Program หรือที่เรียกสั้นๆว่า BLP เพื่อรับฟังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และนำข้อมูลมาใช้ประเมินภาวะเศรษฐกิจ และออกแบบมาตรการให้ตอบโจทย์และตรงจุด ขณะที่เรากำลังพูดคุยกับสมาชิกของวิสาหกิจอยู่นั้น ก็มีลูกค้าประจำและลูกค้าขาจรหลายราย ทั้งคนในพื้นที่และคนที่ข้ามมาจากตัวเมือง เข้ามาสั่งปลาถึงหน้ากระชัง อีกทั้งยังมีพ่อค้าคนกลางที่มารับปลาจำนวนมากเพื่อนำไปขายต่อ ภาพที่เห็นนี้คือวิถีทำกินที่สะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ของชาวประมงเกาะยอ เริ่มต้นจากวิกฤตพลิกกลับเป็นโอกาส คุณจีรวัฒน์ ชุตินทร ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักเกาะยอ ผู้ดูแลสมาชิกกว่า 35 ราย และปลากะพงกว่า 450 กระชัง ทำหน้าที่ตั้งแต่เลี้ยงปลากะพง ไปจนถึงทำการตลาดเพื่อกระจายสินค้า และหารายได้เข้าวิสาหกิจ เล่าถึงจุดเริ่มต้นให้เราฟังว่า การรวมกลุ่มเกิดขึ้นมาราว 3 ปีแล้ว ตั้งแต่มีโควิด-19 ตอนนั้นเราขายปลาไม่ได้กันทั้งเกาะ ปลาน็อกตายไป 3-4 ตัน เลยไปขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมให้ช่วยระบายปลาให้ ฝั่งกรมการค้าภายในก็เข้ามาช่วยระบายออก และชดเชยส่วนต่าง จากนั้นกรมประมงก็บอกว่าให้เราเกาะกลุ่มกัน จึงกลายเป็นที่มาของกลุ่มนี้ ที่สำคัญปัจจุบันวิสาหกิจนี้เข้มแข็งขึ้นมาก สามารถสร้างรายได้จากปลากะพงได้ทุกวัน ตอนนี้สินค้าเราขายได้ทั้งปี เพราะเราตั้งคอนเซปต์ไว้ว่าไม่มีวันหยุด ผู้ประกอบการร้านค้าลูกค้าของเราเปิดร้านกันตลอด และมาซื้อปลาทุกวัน เราก็ขายได้เรื่อยๆ อีกอย่างเราก็ไม่ได้ใช้พ่อค้าคนกลาง เราเป็นผู้กำหนดราคาเอง โดยคำนวณจากต้นทุนการผลิต ส่วนสินค้านอกจากเนื้อปลา สินค้าแปรรูป ตอนนี้เราก็จะมีแบบแช่เย็น แช่แข็ง แล้วก็พวกสินค้า by-product ทำน้ำซุปชาบู ก่อนมาทำวิสาหกิจชุมชน กลุ่มรักเกาะยอ พี่เป็นชาวประมงมาตั้งแต่ปี 2545 ชีวิตดั้งเดิมพ่อแม่พี่น้องก็ทำประมงกันหมด บวกกับเราเป็นคนเกาะยอ พื้นดินเราน้อย ที่ดินเพาะปลูกมันก็น้อย เราเลยต้องหากินกับน้ำ ต้องอาศัยทะเลเป็นที่ทำมาหากิน คุณจิรวัฒน์ชุตินทร ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักเกาะยอ ภาพคุณจิรวัฒน์สวมเสื้อยืดแขนยาว สวมหมวกแก๊ป ยืนยิ้ม ภาพคุณจิรวัฒน์ใช้มือทั้งสองข้างยกปลากระพงตัวใหญ่ จากกระชังปลากระพงสู่รายได้ที่มั่นคงของชุมชน บริเวณท่าเทียบเรือ คุณธินกรปลอดทอง หัวหน้าพรานทะเล และคุณวิโชคสนิทมัจโร พรานทะเล กำลังนั่งเรือกลับเข้าฝั่ง หลังจากออกไปอนุบาลปลากระพงใหญ่ที่กระชังกลางทะเลสาบ ทั้งคู่เป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักเกาะยอ ที่ทำหน้าที่สลับกัน ระหว่างอยู่บนฝั่งเพื่อทำปลาตามที่ลูกค้าสั่ง กับออกทะเลเพื่ออนุบาลปลาและจับปลา อยู่ในกลุ่มตั้งแต่ต้นเลย เข้าปีที่ 3 แล้ว เมื่อก่อนก็หากินในทะเล ชีวิตก็ไม่แน่นอน รายได้แล้วแต่วันว่าจะได้ปลาอะไร ทุกวันนี้ชีวิตดีขึ้นมาก พอเข้ามารวมกลุ่ม ตื่นเช้ามาทำงาน มา6 โมงกลับทุ่มหนึ่ง รายได้ชัดเจน กลายเป็นงานประจำ ตอนนี้ลูกค้าก็เยอะ คุณธินกรปลอดทอง หัวหน้าพรานทะเล ภาพคุณธินกรสวมเสื้อยืดแขนกุดกางเกงขาสั้นนั่งอยู่บนเรือ ฝั่งคุณวิโชคที่วันนี้สลับบทบาทกับคุณธินกร หรือนักกรของเหล่าพรานทะเล เล่าว่าตนเป็นสมาชิกกลุ่มมากว่า 3 ปีแล้วเช่นกัน ก่อนหน้านี้เคยดักด้วยไซนั่ง เครื่องมือหาปลาชนิดหนึ่ง พอเข้ามารวมกลุ่มรายได้ก็ดีขึ้น ปกติตื่นเช้านอนขนำ กระท่อม ผลัดเวรกับนักกรคนละ2 คืน ถ้ามีเหยื่ออาหารปลาก็ให้เหยื่อ แล้วกลับเข้ามาทำปลาตามออเดอร์ร้านอาหาร เราก็จะจับปลามาพักไว้แล้วทำขายไปเรื่อยๆ พอหมดก็ไปจับใหม่ ออเดอร์ลูกค้าที่เข้ามาเขาจะบอกว่าอยากได้แบบไหน แกงส้ม ต้มยำ สเต็ก สั่งมาทำให้ได้หมด ลูกค้าเขาเอาไปทำต่อก็ง่าย โดยจะใช้ปลาใหญ่เป็นหลัก คือตัวละประมาณ 5-6 กิโลกรัม ชิ้นเนื้อมันจะได้หนาๆ จุดเด่นของเราคือเป็นปลากระพงสามน้ำ เราเลี้ยงกระชังที่เดี๋ยวน้ำขึ้น น้ำลง เดี๋ยวน้ำจืดเยอะ น้ำเค็มเยอะ น้ำกร่อยเยอะ มันจะไม่เหมือนปลาบ่อ เพราะปลาบ่อคือเขาจะคุมสภาพน้ำแบบเดิม ปลาเราแตกต่างและรสชาติจะดี เนื้อหวานไม่มีกลิ่นคาว พรานทะเลอย่างคุณธินกรและคุณวิโชค ต่างก็ยอมรับว่าการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนนั้นทำให้ทิศทางและอนาคตชัดเจน ไม่เพียงแต่รายได้ที่แน่นอน แต่ยังมีแนวทางใหม่ๆให้ลองบุกเบิก ในฐานะสมาชิกหลังจากที่มีการรวมกลุ่ม ผมว่าดีมากเลย คือมีรายได้ประจำแล้วก็เป็นอาชีพที่แน่นอน เพราะถ้าเราดักใส่นั่งเหมือนแต่ก่อน บางวันก็ได้เยอะ บางวันก็ได้น้อย ปนเปกันไป แต่นี่คือมันอยู่ตัว ตั้งแต่รวมกลุ่มกันมา เราก็เห็นอนาคตที่ดีขึ้น ผมว่ามันก็ไปในแนวทางที่ดี เพราะว่าตอนนี้ก็มีเชฟมาสอน แล้วก็เริ่มจะไปไกลแบบแช่เย็น แช่ฟรีซแล้ว จากที่แต่ก่อนเราทำปลาตามงานเลี้ยง ส่งงานศพ งานบวช งานแต่ง ตอนนี้มันเริ่มไต่ระดับไปอีกแบบหนึ่ง จุดเด่นของเราคือเป็นปลากระพงสามน้ำ รสชาติจะดี เนื้อหวานไม่มีกลิ่นคาว ในฐานะสมาชิกหลังจากที่มีการรวมกลุ่ม ผมว่าดีมากเลย คือมีรายได้ประจำแล้วก็เป็นอาชีพที่แน่นอน ตอนนี้ก็มีเชฟมาสอน แล้วก็เริ่มจะไปไกลแบบแช่เย็น แช่ฟรีซแล้ว คุณวิโชค สนิทมัจโร พรานทะเล ภาพคุณวิโชค สวมเสื้อยืดแขนยาว สวมหมวกแก๊ป ใช้มือทั้งสองข้างจับปลากระพงตัวใหญ่ ต่อยอดสินค้าท้องถิ่นให้คนท้องที่ภูมิใจ นอกจากการพูดคุยกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักเกาะยอแล้ว ทางทีม BLP ของธนาคารแห่งประเทศไทย ยังได้พูดคุยกับคุณมนัญญาวิเศษศิลป์ นักวิชาการประมง สำนักงานประมงจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมสนับสนุนหลักของวิสาหกิจนี้ จุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มปลากระพงเกาะยอ มาจากโจทย์ที่ว่าปลากระพงล้นตลาด เราเลยต้องมาช่วยกรมประมงได้เข้าไปสอนอาชีพวิธีการแปรรูปปลากระพง เพื่อจำหน่ายออกนอกพื้นที่ เราพาไปหาตลาดด้วย หลังจากที่ได้กระจายสินค้าออกไปสู่ตลาด ต่างจังหวัดก็รู้จักปลากระพงสามน้ำของสงขลาเยอะขึ้น คุณมนัญญาวิเศษศิลป์นักวิชาการประมง สำนักงานประมงจังหวัดสงขลา ภาพคุณมนัญญาสวมเสื้อยืดโปโลสีฟ้า มือทั้งสองประสานอยู่ด้านหน้ากำลังยิ้ม ภาพกระชังปลากลางทะเลสาบ การเลี้ยงปลาในกระชังปลาของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักเกาะยอ มีภาพการ์ตูน ชาวประมงนั่งอยู่บนเรือกำลังจับปลากระพง